สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาพบกันเป็นคลิปปิดท้ายนะครับของเย็นวันนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นของ Lenso อยู่ในตระกูลคอนควิสต้า นะครับตัวนี้นะครับเช็คราคาเบิกใหม่หน้าเว็บวงเงินนี่เกือบ เจ็ดพัน บาท โดยประมาณถ้าผมจำไม่ผิด นะครับเจ็ดสี่ยี่แปดนะครับก็เอาเฉพาะล้อเกือบ สามหมื่น บาทถ้าคุณไปเบิกใหม่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้ นะครับอ่าให้ดูก่อนเลยนะครับเป็นล้อขอบนะครับตัวนี้เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับกว้าง เก้า นะครับล้อ Lenso แท้นะมีตา Lenso อยู่นะครับออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ Made in Thailand นะครับล้อ Lenso แท้ นะครับล้อตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะใส่มากับรถ Toyota Alphard นะครับเพราะว่า Alphard จะเป็นรถตัวรถตู้นะครับรุ่นใหญ่นะครับจะเอาล้อขอบยี่สิบใส่ได้ นะครับล้อตัวนี้ลูกค้าท่านใดอยากได้แนว วี ไอ พี นะครับได้แบรนด์ดีๆเช่นแบรนด์ของ Lenso เอาไปใส่รถตู้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นใหม่หรือรุ่นก่อนรุ่นไหนใส่ได้หมดนะครับที่เป็นห้ารูมาตรฐานนะครับพวกเอาผ่านไฟฟ้าพวกนี้ได้เลยนะครับผมส่งต่อให้ในราคาไม่แพงนะครับบอกได้เลยซื้อที่ร้านเราถูกกว่าเบิกเกินครึ่ง นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ